สวัสดีครับผมวันนี้ เสาร์อาทิตย์ได้มี โอกาสอยู่บ้านที่ จังหวัดนนทบุรีครับก็เลยได้ เมื่อวานนี้ไปติดต่อช่าง เพื่อที่จะมา ติดแอร์นะครับ เนื่องจากว่าแอร์เก่าในห้องไม่เคยเปิดมาแล้วประมาณ ยี่สิบ ปี ก็กะจะเปลี่ยนเนื่องจากว่าหลังคา หลังคา ขึ้นไม่ได้ครับก็เลยต้องใช้วิธี ติด คอยร้อนไว้ด้านล่างนะครับไปดู ก่อนที่รอช่างมาครับ นี่ครับผม จะติดแอร์ไว้ด้านล่างตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ฉากกั้นห้อง ฉากจะมาประมาณวันที่ สิบห้าครับ แอร์ตัวเดิมอยู่ข้างบนครับเนื่องจากว่าหลังคานี้มีโอกาสที่จะ เดินแล้วรับน้ำหนักไม่ไหวผมก็เลยต้องใช้ คอย คอยร้อน ข้างบน ตัวหนึ่งก็คือ คอยร้อนข้างล่างเจาะเข้าไปในรูนี้ครับ ส่วนรูข้างบน ท่อแอร์ก็จะขึ้นตรง ที่เห็นเพเยินนะครับรูนั้นพอดี จะใช้วิธีฉากฉากกั้นห้องตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการ ประหยัดเพื่อไม่ให้แอร์ พุ่งมาเยอะฝั่งนี้เราจะใช้แค่ครึ่งเดียว ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ครับ แขวนตรงนี้ ตรงนี้เป็น แอร์เก่าติดเมื่อ รวมๆยี่สิบปีครับไม่ได้ใช้อีกเลย นี่ครับ ถ้าเอาคอยร้อนมาไว้ตรงนี้ก็คือทำความสะอาดยาก โอกาสที่จะ ปีนขึ้นมาตรงนี้ยากเลยเอาไว้ตรงบริเวณ ด้านล่างที่ผมบอกครับ ห้องขนาด สี่คูณสามเมตร สี่ สี่ สามสิบสอง สิบสองตารางเมตรครับ บางทีการติดแอร์ก็ต้องดูว่า ห้องนั้นโดนแดดขนาดไหน ปริมาณความกว้างครับ
ไหนครับ
ชั้นล่างกับข้างบนครับ
มีถอนมีรื้อถอนเครื่องนึงที่พี่
ตอนนี้ช่างก็กำลัง กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ
อืม มีสนิมสนิมขึ้นมากเลย ลองดู
เราจะถอดตัวเดิมด้านนอกออกและด้านในนะครับเนื่องจากว่าติดมานานหลายปี
ประมาณสิบแปดปี
แต่ของ
รวมๆยี่สิบปีครับ
ของบ้านหรือเปล่าพี่เนี่ย
แดดอากาศด้านนอกก็กำลังร้อนๆครับ เป็นเวลา ห้าโมงเช้าครับ
ไปไหนพี่เนี่ย
จะเอาลงข้างล่างเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ด้านบนจะติดง่ายเนื่องจากว่า ติดแทนตำแหน่งตัวเดิมแล้วมีการเจาะ ปูนไว้เรียบร้อย เติมความเย็นความหวานให้ช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาเย็น ชาเขียว กำลังเดินสายครับ วันนี้ก็มีนายช่างน้อย มาด้วยครับผมช่วยพ่อ แอร์เป็นระบบ อินเวอร์เตอร์นะครับขนาด
ครับฝั่งนั้นก็ได้
หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ทั้งข้างบนข้างล่างครับ แต่ข้างล่างต้องหาวิธี กั้นห้องโดยใช้ฉาบ เจาะปูนเพื่อ ร้อยสาย ท่อแอร์ครับ
เลย
นี่ก็ ด้านบนแล้วก็ คอยล์ร้อนตัวเก่าครับของ มิตซูบิชิ ตอนนี้ก็ บิงซูตื่นคนครับเหงาเหงา
มันจะเต้นพ่อเลยกัน
อืม
เต้นหล่นเลย
ให้ไปแล้วไม่ใช่
หล่นหล่น
ติด คอยล์ร้อนด้านนอกของชั้นล่างครับ
เสร็จแล้วเปิดเลย
กูตลับเมตรยังไม่ได้เอาลงเลยเว้ย
แล้ว
ตลับเมตรหรือตลับน้ำ
ใช้โฟมอุด ช่องว่างระหว่างรูแอร์กับผนังปูนครับ ด้านบนเสร็จเรียบร้อยครับทดลองแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ด้านบนครับ ด้านล่างก็พร้อมที่จะเสร็จเช่นกันครับ ทั้งสองตัวด้านบนด้านล่างอยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงเสร็จๆครับ มันจะทำงานสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่มันจะรอสั่งงานรอ control ประมาณสามถึงห้านาทีไม่เกิน ก็จะเหมือนตอนติดตั้งใหม่ครั้งแรกอะเวลาพี่ปิดแอร์พี่ไม่ต้องปิดเบรกเกอร์นะมันจะเปิดปุ๊บมันทำงานเลย
ครับ